ดูดวงชาวราศีธนู ปอกมะพร้าวกลางคืน ดวงนี้ระวังคนอิจฉา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาให้ระวัง ระวังคนอิจฉานั่นเอง มันเป็นอะไรที่โดดเด่น มันเป็นอะไรที่ต้องระวังนะปอกกลางคืนก็อันตรายภูตผีปีศาจวิญญาณต่างๆเข้ามา เขาเชื่อว่าระวังผีผลัก นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาตกตำแหน่งดวงชะตามะพร้าวไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเกี่ยวกับเรื่องนะพิธีต่างๆเพราะฉะนั้นเราแวดระวัง อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลใครบางคนนำถ้วยทองมาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส อัศวินขี่ม้าถือดาบเขาเรียกปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งสามเหรียญตกตำแหน่งบุญนะจะทำอะไรก็โดดเด่นเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหาตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์ มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาโชคชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายทุ่งข้าวจะเหลืองอลาม นะผ่านคู่เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโตต้นไม้อิงหลัง ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดเพราะนั้นให้ท่านระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันก็ต่อเมื่อ ท่านจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ใครบางคนส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมันเกินหน้าเกินตาระวัง Wheel of Fortune เกิดขึ้นวงล้อแห่งวัฏจักร ดวงนี้ระวังคนอิจฉาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาทำให้ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นับส่งมอบถ้วยทองให้กับใครบางคน ครับผมโชคชะตาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูสายยานองค์เทพจะคอยปกปักคุ้มครองรักษา นับท่านยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายจะรออะไรล่ะในเมื่อปัญหาต่างๆเข้ามามีเอาไว้เพื่อแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านแล้ว นะผมจัดหนักจัดเต็ม นะผมรับฟังดูดวงกับหมอภพต่อครับ
เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสสำหรับชาวราศีธนู โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือนดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภ และความสำเร็จโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคล ส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในหลายด้านแต่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนควบคู่กันไปด้วย ด้านการงาน การงานของชาวธนูในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะหลังวันที่ สิบห้า เนื่องจากดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารและการงานย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้ การเจรจาต่อรองในงานมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง อาจได้รับข้อเสนองานใหม่ที่น่าสนใจ ผลงานเป็นที่ยอมรับและได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีโอกาสได้รับการปรับตำแหน่งหรือเลื่อนขั้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนเป็นต้านต้านไป จะมีงานเข้ามามากขึ้น อาจต้องรับมือกับ สามถึงสี่ เรื่องสำคัญ พร้อมกัน จึงควรจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีและระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ หนึ่ง สำหรับชาวธนูที่เกิดในช่วงต้นราศี สิบหกถึงยี่สิบห้า ธันวาคม อาจพบกับความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ควรใช้ความอดทนและพยายามสื่อสารให้ชัดเจน ชาวธนูที่เกิดในช่วงกลางราศี ยี่สิบหก ธันวาคม สี่ มกราคม มีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งในอนาคต ส่วนชาวธนูที่เกิดในช่วงปลายราศี ห้าถึงสิบสาม มกราคม อาจได้รับโอกาสในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในระยะยาว ด้านการเงิน การเงินของชาวธนูในเดือนนี้มีแนวโน้มดีขึ้น โดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้ มีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือรายได้พิเศษ การลงทุนมีแนวโน้มให้ผลตอบแทนที่ดี อาจได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างหนึ่ง แม้จะมีโชคลาภแต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการถูกหลอกลวงทางการเงิน ควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน หรือทำธุรกรรมทางการเงินที่สำคัญ สำหรับชาวธนูที่เกิดในช่วงต้นราศีอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดควรสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ชาวธนูที่เกิดในช่วงกลางราศีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนหรือการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา ส่วนชาวธนูที่เกิดในช่วงปลายราศีอาจได้รับข้อเสนอทางการเงิน ที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดี เนื่องจากดาวพุธซึ่งเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้ มีสมาธิและความเข้าใจในบทเรียนดีขึ้น อาจได้รับโอกาสในการศึกษาต่อหรือฝึกอบรมเพิ่มเติม มีโอกาสได้แสดงความสามารถทางวิชาการ ควรใช้โอกาสนี้ในการทุ่มเทกับการเรียนและพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และโอกาสในอนาคต สำหรับชาวธนูที่เกิดในช่วงต้นราศีอาจพบว่าการเรียนในบางวิชามีความท้าทายมากขึ้น แต่ด้วยความพยายามจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ชาวธนูที่เกิดในช่วงกลางราศีมีโอกาสได้รับการยอมรับจากอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นในด้านวิชาการ ส่วนชาวธนูที่เกิดในช่วงปลายราศีอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือการแข่งขันทางวิชาการ ยอดค้าขาย สำหรับชาวธนูที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ถือว่ามีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน เนื่องจากดาวศุกร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเงินและความมั่งคั่งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้ ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น อาจได้ลูกค้าใหม่หรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ การทำการตลาดหรือโปรโมชั่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการบริหารจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย สำหรับชาวธนูที่เกิดในช่วงต้นราศีอาจพบกับการแข่งขันที่สูงขึ้น ในตลาดควรหากลยุทธ์ใหม่ๆเพื่อสร้างความแตกต่าง ชาวธนูที่เกิดในช่วงกลางราศีมีโอกาสได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรทางธุรกิจที่จะช่วยเพิ่มยอดขาย ส่วนชาวธนูที่เกิดในช่วงปลายราศีอาจได้รับโอกาสในการขยายธุรกิจหรือเปิดสาขาใหม่ โอกาสที่กำลังจะเข้ามา ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆในหลายด้าน หนึ่ง โอกาสในการพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต สอง โอกาสในการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่จะนำไปสู่ความร่วมมือที่ดีในอนาคต สาม โอกาสในการได้รับการยอมรับและการเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงาน สี่ โอกาสในการลงทุนหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่มีแนวโน้มประสบความสำเร็จ ห้า โอกาสในการเดินทางหรือศึกษาต่อในต่างประเทศ สำหรับชาวธนูที่เกิดในช่วงต้นราศีอาจได้รับโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ ชาวธนูที่เกิดในช่วงกลางราศีมีแนวโน้มจะได้รับโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการทำงานและความก้าวหน้าในอาชีพ ส่วนชาวธนูที่เกิดในช่วงปลายราศีอาจได้รับโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุน อุปสรรค แม้ว่าโดยรวมแล้วดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้จะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็อาจพบกับอุปสรรคบางประการ หนึ่ง ความเครียดและความกดดันจากการทำงานที่เพิ่มขึ้นอาจส่งผลต่อสุขภาพและความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สอง ความขัดแย้งหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าทางธุรกิจ สาม การตัดสินใจที่รีบร้อนเกินไปในเรื่องการเงินหรือการลงทุนอาจนำไปสู่การสูญเสีย สี่ ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ส่วนตัวอาจทำให้เกิดความกังวลใจ ห้า การจัดการเวลาที่ไม่มีประสิทธิภาพอาจทำให้พลาดโอกาสสำคัญ สำหรับชาวธนูที่เกิดในช่วงต้นราศีอาจพบกับอุปสรรคในการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่น ดวงชะตาราศีธนูประจำเดือนแยกตามวันเกิด วันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ราศีธนูจะมีพลังงานเต็มเปี่ยมในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันอาจมีการวางแผนอนาคตระยะยาว ด้านความรักคนโสด โอกาสพบคนถูกใจมีสูง โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือกิจกรรมทางสังคม ควรเปิดใจให้กว้างและกล้าที่จะทำความรู้จัก วันจันทร์ ชาวธนูเกิดวันจันทร์จะรู้สึกอ่อนไหว และเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างได้ดีในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ ควรใช้ความเข้าอกเข้าใจในการสื่อสารกับคู่ครองหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ด้านความรักคนโสด อาจรู้สึกโหยหาความรักมาก เป็นพิเศษ แต่ควรระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้นำพาไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด วันอังคาร ผู้เกิดวันอังคารราศีธนูจะมีความมุ่งมั่นและพลังในการทำสิ่งต่างๆสูงมาก ด้านความรักคนมีคู่ อาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ เนื่องจากความกระตือรือร้นที่มากเกินไปควรรับฟังความคิดเห็นของคู่ครองด้วย ด้านความรักคนโสด มีโอกาสพบคนที่ถูกใจ จากการทำกิจกรรมที่ตื่นเต้นหรือท้าทายควรแสดงความสนใจอย่างจริงใจ วันพุธ ชาวธนูเกิดวันพุธจะมีไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ การสื่อสารกับคู่ครองจะราบรื่น สามารถแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างได้ด้วยวิธีการใหม่ๆ ด้านความรักคนโสด มีเสน่ห์ในการพูดคุย อาจพบคนถูกใจจากการสนทนาทางออนไลน์ หรือในงานสังสรรค์ วันพฤหัสบดี ผู้เกิดวันพฤหัสบดีจะมีโชคดีและมองโลกในแง่ดีเป็นพิเศษ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะราบรื่นอาจได้รับของขวัญ หรือคำชมที่ไม่คาดคิดจากคู่ครอง ด้านความรักคนโสด โอกาสพบรักแท้มีสูง อาจเจอคนที่มีอุดมการณ์หรือความเชื่อคล้ายกันควรเปิดใจให้กว้าง วันศุกร์ ชาวธนูเกิดวันศุกร์จะมีเสน่ห์และความสวยงามเป็นพิเศษในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ บรรยากาศความรักจะหวานชื่นอาจได้ไปเที่ยวพักผ่อน ด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่สร้างความโรแมนติก ด้านความรักคนโสด มีโอกาสสูงที่จะพบคนถูกใจควรออกสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่สนใจ วันเสาร์ ผู้เกิดวันเสาร์ราศีธนูจะมีความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นสูงในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ อาจต้องรับภาระหรือความรับผิดชอบร่วมกันมากขึ้น ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด อาจพบคนที่มีความมั่นคง และน่าเชื่อถือควรใช้เวลาทำความรู้จักอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ สรุปภาพรวม ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนในราศีธนูเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาส ในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดสิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และใช้จุดแข็งของวันเกิด ให้เป็นประโยชน์ สำหรับคนมีคู่ควรใช้เวลานี้ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้วยการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจทำ กิจกรรมร่วมกันและเข้าใจความต้องการของกันและกัน ส่วนคนโสดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดรับความรักใหม่ๆ ควรออกสังคมทำกิจกรรมที่สนใจและเปิดใจให้กับคนที่เข้ามาในชีวิตแต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่ครองที่เหมาะสม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดจงเชื่อมั่นในตัวเองและพลังของดวงดาว เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตรักของคุณชาวราศีธนูขอให้เปิดใจรับพลังงานบวกและโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนนี้